สารกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มมีการสะสมเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่อาหารของของคนแล้ว แล้วก็เป็นการสะสมในระดับที่ค่อนข้างสูงด้วย ในอากาศ ในกากของเสียอุตสาหกรรมนะคะ ในน้ำหรือว่าในผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยควรที่จะอนุญาตให้มีการปนเปื้อนของสารกลุ่มนี้ในระดับที่เท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่ คือการตรวจเจอสารกลุ่มป๊อปในไข่เป็ดกับตัวอย่างสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นตะกอนตะกอนดินนะคะ มันเป็นตัวบ่งบอกว่าสารกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มมีการสะสมเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่อาหารของของคนแล้ว แล้วก็เป็นการสะสมในระดับที่ค่อนข้างสูงด้วย เราเคยเก็บไข่ของสัตว์ปีกมาศึกษาในประเทศไทยเนี่ยเรามีการเก็บมาหลายพื้นที่ เราพบว่าพื้นที่ที่เราเก็บมาจากจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยสูงเป็นอันดับที่หนึ่ง แล้วก็พื้นที่นี้สูงเป็นอันดับที่สอง ตัวกากตะกอนที่เราเก็บไปตรวจวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นกากตะกอนที่มาจากการนำเอากากอุตสาหกรรมอันตรายของโรงงานเนี่ยมาทิ้งในพื้นที่ ซึ่งทำให้มีการปนเปื้อนสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยผลการศึกษาของเราครั้งนี้มันชี้ชัดว่าอุตสาหกรรมรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดสำคัญของสารกลุ่มนี้ ทุกวันนี้เนี่ยมาตรการทางกฎหมายที่ใช้กำกับดูแลและควบคุมกลุ่มโรงงานรีไซเคิลเนี่ยมีเพียงเงื่อนไขแนบท้ายใบอนุญาตประกอบกิจการ มีระเบียบปฏิบัติหรือข้อบังคับอะไรบ้าง เป็นมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าป้องกันเหตุเดือดร้อนรำคาญ ซึ่งมาตรการเหล่านี้เนี่ยโดยส่วนตัวมองว่ามันยังไม่เพียงพอสำนักงานนโยบายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผนะคะควรต้องพิจารณาเพิ่มประเภทกิจการที่ควรจะต้องมีการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ การรีไซเคิลเนี่ยมีการรีไซเคิลวัสดุที่หลากหลายชนิดมาก วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมันทำให้เกิดพิษปลดปล่อยมลพิษที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นวัสดุบางอย่างที่มันอันตรายมากๆ ควรที่จะต้องมีการวางมาตรการว่าควรจะต้องมีการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงเรื่องของการประเมินผลกระทบทางสุขภาพด้วย แล้วก็ควรจะต้องมีคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ควรที่จะต้องมีการพัฒนามาตรฐานของสารกลุ่มนี้ด้วย ในอากาศ ในกากของเสียอุตสาหกรรมนะคะในน้ำหรือว่าในผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยควรที่จะอนุญาตให้มีการปนเปื้อนของสารกลุ่มนี้ในระดับที่เท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่